สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรู VIP น่าใช้ Mercedes-Benz มาแล้วครับกับ E220 นะครับ คันนี้เครื่องดีเซลนะครับ รถสวยสภาพหายากมากๆนะครับ คันนี้งามสุดๆเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ 249,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ขายเงินสดนะครับ W211 มาแล้วครับ คันนี้ปี 2006 นะครับ รถสวยไม่เคยชนไม่เคยแต่งนะครับ สภาพงามๆจากโรงงานเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับตั้งแต่ปี 2006 ไมล์ประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รุ่นนี้ทนประหยัดใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่หาง่ายครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับสุดหรูสุดสวยสไตล์นี้นะครับ จัดไปครับกับ Mercedes-Benz จากเยอรมันนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ สภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ โทนดำ ตกแต่งลายไม้มาแบบนี้เลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยทรงหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ กับ VIP Mercedes-Benz นะครับ จัดไปครับเครื่องดีเซลนะครับ ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ ใครที่อยู่สายเบนซ์นะครับ ห้ามพลาดนะครับ สภาพโดยรวมแจ่มครับ สวยเดิมโรงงานแบบนี้ถูกใจหรือไม่ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ ไม่เคยชนเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสำหรับสายเบนซ์นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว รถสวยทรงหรูดูดีมีระดับจัดไปในสไตล์แบบนี้ที่ท่านชอบ หรือกำลังหาอยู่หรือไม่นะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกอนะครับ ไมล์ประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ พวงมาลัย multifunction ตกแต่งลายไม้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบาย รุ่นนี้เป็นดีเซลนะครับ ตัวนี้ดีเซล เครื่อง 2002 นะครับ ดีเซล รถสวยสภาพงามแบบนี้ถูกใจนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ สีสวยสภาพดี ไม่มีชนไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ รับประกันเลยครับว่ารถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมได้เช็คได้ครับ